สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับ ที่ปรึกษาการขายของ Ford สาขาพระประแดงและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่น Ford สุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ XL Plus ราคาคันนี้อยู่ที่ 699,000 บาทนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 170 แรงม้านะครับ มาพร้อมกับเกียร์ 6 สปีด คันนี้มีการตกแต่ง เต็มคันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการ XL Plus เนี่ยตกแต่งรอบคันแล้วสวยงามขนาดไหน พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวรถนะครับ ด้านหน้าคันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าตัวอักษร Ford นะครับ ก็ตัวอักษร Ford ตัวนี้เราสามารถเลือกสีได้เลย อย่างคันนี้จะเป็นสีทูโทนดำตัดแดงนะครับ เป็นกระจังหน้าใหญ่ดีไซน์ใหม่ของ Next Gen นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เราอัปเกรดนะครับ เป็นไฟหน้าโคมโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับกระพริบตามไฟเลี้ยว ส่วนหลอดเนี่ยก็จะเป็นหลอดสีแดงนะครับ เรียกว่า Red Eye นะครับ ตัวหลอดเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบสีแดง ฝากระโปรงนะครับ ก็มีการติดตั้งสกรูฝากระโปรงหน้าใหญ่นะครับ สีทูโทนนะครับ ตัวโลโก้เป็นรูปโลโก้รูปม้านะครับ ตัวโลโก้นี้คุณลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนเป็นโลโก้รูปสัตว์อื่นๆได้ เช่นกระทิงหรือว่าเช่นแรดนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบเลย สำหรับด้านข้างนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนล้อแม็กนะครับ จากเดิมเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ เปลี่ยนเป็นแม็กลายหยดน้ำให้นะครับ พร้อมยางบิ๊กฮอน 16 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ขนาดยางเนี่ยก็จะเป็น 265 70 R16 นะครับ ลายดอกยางค่อนข้างดุเลย ส่วนคิ้วล้อเนี่ยก็มีการติดตั้งจากโรงงานมาพร้อมนะครับเป็นแบบคิ้วล้อขนาด3นิ้ว เราอาจจะไม่จำเป็นต้องติดซุ้มล้อเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณลูกค้าชอบยังไงก็สามารถติดเพิ่มเติมได้นะครับ แก้มมีการดีไซน์ใหม่นะครับระบุคำว่าเทอร์โบให้นะครับ สปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับ นะครับ ด้านข้างติดตั้งตัวสติกเกอร์ คาดลายให้นะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวบริเวณด้านข้างตัวรถ ติดตั้งราวหลังคานะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถ ส่วนกระบะด้านท้ายนะครับติดตั้ง roll bar เหล็กของ Outlander เลยนะครับ ก็สวยงามดุดันแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ ท้ายกระบะก็ติดตั้งสติกเกอร์นะครับ ให้กับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับ ด้านท้ายนะครับมีการใส่กันชนท้ายนะครับ เป็นกันชนท้ายเหล็กพร้อมห่วงลากจูงสีแดงนะครับทรงโอเมก้าด้วย คันนี้ฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับมีไฟเบรกดวงที่3มาพร้อมนะครับ ครับ ก็รุ่นนี้สามารถเปิดแคปได้นะครับ เปิดได้กว้าง เกือบ90องศาเลยนะครับ ขึ้นของลงของค่อนข้างง่ายนะครับการดีไซน์ใหม่หมดนะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอสี เป็นจอขนาด8นิ้ว พร้อมจอกลางขนาด 10.1 นิ้วนะครับเมนูภาษาไทยทัชสกรีนด้วยนะครับ มาพร้อมกับ Air Auto นะครับ เกียร์6 สปีด นะครับมีช่อง USB ชาร์จนะครับให้มา2แบบเลยนะครับเป็น USB แล้วก็ USB-C อย่างคันนี้ได้ไฟหน้าออโต้แล้วนะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเนื้อละเอียดไม่เก็บฝุ่น จบไปแล้วนะครับกับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus นะครับ ก็ถ้าคุณลูกค้าสนใจชุดแต่งแบบนี้หรือว่าสนใจให้ผมเพิ่มเติมในส่วนไหนก็โทรติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 099-626-5262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มก็คุณลูกค้าโทรมาสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ เอกสารการจัดไฟแนนซ์หรือว่าเงื่อนไขแคมเปญต่างๆได้เลยนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์และจัดส่งรถให้ถึงบ้านด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ